เป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่ชีวิตดีๆจนหลายๆคนพากันอิจฉา สำหรับแก้มบุ๋มปรียาดา นางร้ายสาวหน้าหวานที่ในตอนนี้ ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนับวันออร่าความสวยความสดใสก็มีเพิ่มขึ้นเป็นกองและล่าสุดก็ทำเอาแฟนคลับถูกใจไม่น้อย ทางไอจีส่วนตัวของสาวแก้มบุ๋มได้มีการออกมาเสิร์ฟภาพความสวยล่าสุด ในลุคใหม่ ผมลอนมาม่า ใส่ชุดเดรสสีชมพูน่ารักที่มีทั้งความหวานและความแซ่บอวดผิวขาวออร่า งานนี้เต็ม10ไม่มีหัก damage พุ่งสุดๆไปเลยค่ะ